ในคืนที่ฟ้านี้มีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มีใครเคียงข้างกาย อยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวมันพรางพราย เติมชีวิตให้มีความหมาย ด้วยใจใครสักคน แล้วเธอก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและเธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ที่มีค่าสูงเกินกว่า จะหาคำมาอธิบาย